พระอาจารย์คะ สรงน้ำพระพุทธรูปจะได้บุญอย่างไรคะ
การสรงน้ำพระพุทธรูปเนี่ยเป็นการแสดงความเคารพของเราที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองก็คือพุทธรูปเป็นองค์แทนพระองค์นี้ใช่ไหมก็ธรรมเนียมนี้ได้มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วล่ะแล้วก็การสรงน้ำเราอย่าไปคิดว่าก็ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็ลดลงไปบน หน้าตักของพระพุทธรูปเท่านั้นเนี่ยนะแต่ความจริงให้คลุมไปถึงการทำความสะอาดฐานที่รองรับพระพุทธรูปเช่นว่าจะเป็นหิ้งพระก็ตามเป็นโต๊ะหมู่บูชาก็ตามเนี่ย ก็ทั้งหมดเลย อย่างเช่นว่าถ้าเกิดวันสงกรานต์เราจะสรงน้ำพระทำไงเอ่ยเราก็ทำความสะอาดองค์พระอย่างดีแล้วก็ทั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาทุกอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องหมดเลยเนี่ยแล้วก็ประดับประดาด้วยดอกไม้ต่างๆตามความเหมาะสมเสร็จแล้วก็ตักน้ำมา แล้วก็อธิษฐานจิตด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยแล้วก็ รินรดน้ำนั้นลงบน หน้าตักของพระพุทธรูปเนี่ยนี่คือการสรงน้ำพระทำด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยสิริมงคลย่อมจะเกิดขึ้นกับเราเจริญพร